สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับวิดีโอในวันนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอม 6 กลิ่นจากแบรนด์ Zens24hours นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่า 6 กลิ่นเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ zens24hours กันก่อนเลยนะครับ แบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ของคนไทยที่มีมาตรฐานสากล เพราะว่าเขานะครับมีการนำเข้าหัวน้ำหอมจากโรงงานที่ได้มาตรฐานจากต่างประเทศครับ จุดเด่นของแบรนด์ zens24hours นะครับก็คือในเรื่องของความติดทนนะครับแล้วก็มาในราคาที่เอื้อมถึงได้เป็นมิตรกับผู้ใช้ครับแล้วก็มีกลิ่นให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับตอนนี้เนี่ยกลิ่นของผู้ชายมีทั้งหมด 6 กลิ่น แล้วก็มีกลิ่นของผู้หญิงรู้สึกว่าจะ 3 กลิ่นนะครับน้ำหอมของ zens24hours เป็น EDP extract นะครับก็จะมีความติดทนที่ยาวนานตลอดทั้งวันครับแต่ตอนนี้เนี่ยทางแบรนด์นะครับยังไม่มีหน้าเคาน์เตอร์หรือว่าหน้าร้านนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะไม่สามารถทดลองกลิ่นได้ก่อน แล้วก็ zens24hours นะครับมีบริการหลังการขายที่ดีครับคือถ้าเกิดสมมติว่าเราสั่งมาแล้วเนี่ยแล้วพอเราลองใช้แล้วรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันไม่ค่อยเข้ากับเรานะครับเราสามารถส่งขวดใหญ่ที่เราซื้อมาเนี่ยกลับไปเคลมเป็นกลิ่นใหม่ได้นะครับภายใน 7 วันหลังจากที่เราได้รับสินค้ามาครับผมว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ทางแบรนด์เนี่ยให้การใส่ใจลูกค้าได้ดีครับวันนี้นะครับผมก็เลยเอาน้ำหอมทั้งหมด 6 กลิ่นของผู้ชายของเขาเนี่ยมารีวิวให้กับเพื่อนๆฟังนะครับว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยมี character แบบไหนมีกลิ่นสไตล์ยังไงนะครับแล้วก็ความรู้สึกหลังการใช้เนี่ยเป็นยังไงนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับเพื่อนๆจะได้เลือกถูกว่ากลิ่นไหนเนี่ยน่าจะเข้ากับเรามากที่สุดครับเวลาที่เราซื้อมานะครับเขาก็จะมาใน packaging ที่เป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับแต่ละสีนะครับก็จะสื่อถึงน้ำหอมแต่ละกลิ่นของเขานั่นเองนะพอแกะออกมาแล้วเนี่ยในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็หยิบขวดออกมาแล้วก็เอาประกอบหัวสเปรย์ออกมาเป็นขวดน้ำหอมในการใช้นะครับคือ packaging แบบนี้มาเนี่ยคือให้เป็นของขวัญคนอื่นได้เลยนะงั้นเรามาเริ่มกันที่กลิ่นแรกนะครับเป็นกลิ่น Original นะครับกลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นที่มีความเรียบหรูนะสามารถใช้ง่ายจะมีความเป็นแป้งนิดนึงนะครับส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยถ้าฉีดที่ผิวกับฉีดที่เสื้อนะครับจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันสำหรับกลิ่น Original นะครับกลิ่นที่เปิดมาตอนแรกเลยเนี่ยก็จะมีความเป็น citrus นิดนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขา dry down ไปก็จะเป็นกลิ่นที่มีความเป็นแป้งละมุนละมุนนะแป้งที่นุ่มๆไม่ฉุนนะครับเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายใช้ได้ทุกโอกาสความติดทนเนี่ยติดทนยาวนานตลอดทั้งวันแต่ว่าแนะนำว่ากลิ่นนี้นะฉีดบนผ้านะครับจะติดทนได้ยาวนานกว่าอยู่บนผิวนะครับความทนอยู่ที่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับจากที่ผมลองใช้มาเหมือนแบรนด์ zens24hours เนี่ยเขาจะเน้นเป็น skin scent ด้วยนะผมว่าลุคของคนนี้เป็นคนที่ชอบอะไรที่เรียบหรูมินิมอลเป็นคนที่สบายๆจริงๆอันนี้มันใช้ได้กับทุกๆคนเลยผมว่ามันค่อนข้างที่จะ universal มากๆนะครับสำหรับกลิ่น original ถ้าให้ผมเปรียบเทียบกลิ่นนี้ว่าคล้ายกลิ่นไหนนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าค่อนข้างคล้ายกับ Jean Paul Gaultier Le Male แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ soft ลงมากว่านะครับเพราะว่ามีความแป้งและมีความนุ่มๆที่คล้ายๆกันมันจะมีแบบเจือความ amber ความมัสเข้ามาปลายๆนิดนึงนะครับแล้วก็กลิ่นจะไม่ฉุนเท่ากับ Jean Paul Gaultier ครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่ไปใช้ในความร้อนอากาศร้อนๆอบอ้าวเนี่ยกลิ่นนี้เนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่าอึดอัดเกินไปครับกลิ่นต่อมานะครับก็คือกลิ่น Black Action ครับจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวสีน้ำหอมเนี่ยจะมีสีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะ กลิ่นนี้นะฮะจะมีความเป็น masculine ขึ้นมากว่ากลิ่นตะกี้นี้นะครับ กลิ่นที่เปิดออกมานะครับ ตอนแรกเนี่ยจะมีความเป็นเบอร์กามอตแล้วก็ pineapple นะครับ สักพักเนี่ยก็จะกลายเป็นกลิ่น patchouli ก็จะมีความแป้งคล้ายๆกับกลิ่น original นะครับ แต่ว่ากลิ่น Black Action เนี้ยมันจะมีความเข้ม ความ woody ความ musk ความ amber เข้ามามากกว่านะ แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันจะมีความเข้มกว่า original เล็กน้อยสำหรับใครที่ชอบกลิ่นสไตล์ woody เนี่ยผมว่าตัว Black Action เนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะครับ ในเรื่องของความทนนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ากลิ่น Black Action เนี่ยจะให้ความคงทนได้ยาวนานกว่ากลิ่น Original ครับ อาจจะด้วยความที่เขาเนี่ยมีความเข้มของกลิ่นมากกว่านั่นเองนะ คือกลิ่น Black Action นะครับผมจะให้ feeling ของผู้ชายที่มีความเป็น masculine เท่ๆขรึมๆ แบบมีความน่าค้นหา แต่ว่าเป็นคนที่มีความ luxury นะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีความอบอุ่นด้วยอะความติดทนนะผมรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยมันได้ 8 ชั่วโมงบวกๆเลยนะ คือตอนที่อยู่ท้ายวันมาแล้วเนี่ยกลิ่นจะยังอยู่ที่เสื้อเลย แต่อาจจะไม่ได้ฟุ้งกระจายมากนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ากลิ่นตอนท้ายของเขาเนี่ยเป็นกลิ่นที่หอมมากๆเลย และผมว่าผู้ชายหลายๆ คนน่าจะชอบกลิ่น Black Action นี้ครับ กลิ่นต่อมาเอาใจคนที่ชอบสไตล์หนังกันบ้างนะครับ ก็คือกลิ่น Vintage ขวดนี้นะฮะ ก็คือลักษณะเนี่ยสีจะเป็นสีออกแดงๆ ส้มๆ แบบนี้นะ ด้วยความที่ขวดน้ำหอมของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีชื่อบอกนะครับ เราจะแยกจากสีของน้ำหอมนะฮะ กลิ่น Vintage นะครับเป็นกลิ่นที่ผมดมแล้วแบบชอบเลยนะครับ เปิดมาด้วยกลิ่นหนัง แต่ว่ามีความ floral อยู่นะครับ มีโน้ตที่เป็นกลิ่นกุหลาบเข้ามานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นหนังที่มีความละมุนละมุนนุ่มๆ ไม่ได้เป็นกลิ่นหนังที่ดิบเข้มเถื่อนแบบนั้นนะ อาจจะไม่ใช่กลิ่นหนังหนังเลยนะฮะ แต่ในความหนังและความ floral นั้นนะก็ยังจะมีความ woody ผสมมา แล้วก็จะมีกลิ่นของยาสูบด้วย เป็นกลิ่นที่ผสมผสานหลาย ๆ อย่างมาในกลิ่นหนึ่ง ผมว่าเหมาะกับคนที่เริ่มต้นที่จะลองใช้น้ำหอมที่เป็นกลิ่นหนังครับ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้หนังหนังซะทีเดียว ลุคของคนนี้ผมว่าเป็นผู้ชายที่มีความภูมิฐาน มีความคลาสสิก ชอบอะไรที่แบบโกโก้เรียบๆ ผมว่าคนนี้ไม่ใช่คนที่แบบหลั่นล้าสไตล์ active อย่างนั้นนะ คนที่จะใช้กลิ่นเนี่ยติดทนทั้งวันเหมือนกันครับ โดยเฉพาะบนผ้าเนี่ยก็จะยังเหลือกลิ่นอยู่ตอนท้ายวันนะฮะ กลิ่นต่อมาเป็นกลิ่น soft ๆกันบ้างนะครับเป็นกลิ่น Fire Romance สีจะออกชมพูชมพู ซึ่งจะอ่อนกว่าเจ้าตัว Vintage นี้นะครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เบาที่สุดในบรรดาทั้งหมด 6 กลิ่นของ Zens24hours ครับ กลิ่นนะครับเปิดมาเนี่ยจะมีความเป็นสับปะรดเลยนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นเลมอนนะ โดยที่มีความหวานหวานๆเล็กน้อยนะ เป็นกลิ่นที่ผมว่าค่อนข้างที่จะยูนิเซ็กซ์นะครับสำหรับกลิ่นนี้ กลิ่นนี้น่าจะเป็นความแบบ fruity woody นะครับ แต่เขาจะมีความ fruity นำกว่า woody อ่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายนะ ใครที่ชอบกลิ่นน้ำหอมที่เป็นสไตล์ fruity เนี่ย น่าจะตอบโจทย์สำหรับ Fire Romance นะครับ ด้วยความที่กลิ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะ ผมว่าเหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นที่ไม่ overpowering เป็นกลิ่นที่เบาๆ สบายๆ เป็นกลิ่นแบบแผ่วๆ สุภาพสุภาพไม่แบบฟาดกระแทกหน้าเกินไปนะครับ แต่ถึงแม้ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้มเหมือนกับกลิ่นอื่นๆนะ แต่รู้สึกว่ามันมีความเซ็กซี่เย้ายวนบางอย่างนะ ผมว่ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เหมาะกับการฉีดเข้าผิวนะ พอเราฉีดไปปุ๊บนะครับ รอสักพักนะให้แอลกอฮอล์มีความระเหยออกไปแล้วมันก็จะเป็นกลิ่นน้ำหอม พอมัน dry down แล้วมันเป็นกลิ่นที่มีความเย้ายวนแปลกๆอะมันไม่ได้เป็นความเย้ายวนแบบ woody sage musk อะไรอย่างนั้นนะ แต่เป็นความเย้ายวนที่รู้สึกว่า เราดมแล้วเราอยากจะดมอีก คือถ้าเกิดสมมติว่าใครฉีดตรงเนี้ยแล้วดมมันรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยากจะดมอีกอะมันค่อนข้างที่จะ late ปะวะ ความทนเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าทนอาจจะสู้อีก 5 กลิ่นไม่ได้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดสมมติใครอยากจะให้มันแบบชัดเจนอาจจะต้องฉีดเยอะหน่อย หรือว่าพกไปเติมระหว่างวันนะครับสำหรับกลิ่น Fire Romance คนนี้ครับ ผมว่ากลิ่นนี้จริงๆผู้หญิงต้องใช้ได้เลยนะ กลิ่นต่อมานะครับคือกลิ่น Sky Blue นะครับน้ำสีฟ้าแบบนี้เลยนะ เป็นกลิ่นที่เราดมแล้วรู้สึกสดชื่น มีความ aquatic แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นสไตล์สดชื่นแบบ citrus น่ะงงไหมแล้วก็กลิ่นนี้นะมันจะมีความแปลกนิดนึงคือพอเราฉีดออกมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดมใกล้ๆเนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะฉุน แต่ว่ากลิ่นที่ระเหยฟุ้งขึ้นมาเนี่ยเป็นกลิ่นที่หอมมากเลย มันให้feeling เหมือนกับเราเพิ่งไปอาบน้ำเสร็จออกมาใหม่ๆ เป็นผู้ชายแบบสะอาด fresh แบบนั้นนะฮะ กลิ่นนี้เนี่ยแบบค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เพราะว่าไม่คิดเลยว่าจะชอบกลิ่นสไตล์อย่างนี้นะครับ หอมมากชอบรู้สึกเป็นคนแบบสะอาดตลอดเวลานะ ผมว่ากลิ่น Sky Blue นะครับเหมาะกับคนที่แบบเท่ๆ มีความ active มีความสปอร์ตในตัวนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งอ่ะ เป็นคนชอบอะไรท้าทาย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่สะอาดด้วยเหมือนกันนะในกลิ่นนะครับเขาจะมีการผสมกลิ่นของ amber กับ sandalwood ทำให้กลิ่นเนี่ยมันลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดทนโดยเฉพาะบนผิวแล้วก็บนเสื้อ คือถ้าเกิดเราดมใกล้ๆเนี่ยตอนท้ายวันก็ยังได้กลิ่นอยู่นะครับ แต่ว่าการฟุ้งกระจายเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟุ้งกระจายมากเท่าไหร่ มันจะมีความเย็นๆของกลิ่นอยู่ด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยผสมกับกลิ่นตัวแล้วหอมมากครับ มาถึงกลิ่นสุดท้ายนะครับกับกลิ่น Natural of Sense นะครับ มาด้วยขวดสีเขียวแบบนี้ จะให้เป็น feel ธรรมชาติสะอาดสะอาดสดใสนะครับ จะเปิดมาด้วยกลิ่นสไตล์ citrus เล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบกลิ่นสไตล์ fruity จากนั้นนะครับกลิ่นเนี่ยก็จะค่อยๆละมุนขึ้นนุ่มขึ้นนะฮะ ถ้าให้พูดตามตรงนะครับผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยจะมีความคล้ายกับ Clinique Happy for Men นะครับ แต่เป็นเวอร์ชันที่ใช้ง่ายกว่ากลิ่น soft กว่านะครับ แล้วก็ดมแล้วไม่เวียนหัวครับ กลิ่นนี้นะครับพอฉีดไปแล้วพอเราขยับตัวนะมันจะมีความวูบขึ้นมาเบาๆเป็นระยะระยะ แต่ว่าก็ไม่ใช่กลิ่นที่แบบฟาด ไม่ใช่กลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นที่สบายสบายง่าย ๆ เหมาะกับวันสบายสบายลุคของคนที่ใส่กลิ่นนี้ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่แต่งตัวสบายสบายไม่เนียบ ไม่เท่ ไม่ขรึมนะครับ เป็นคนแบบผู้ชายง่ายๆ slow life อารมณ์ดีนะครับ คือเป็นคนรักธรรมชาติ จะฉีดไปเที่ยวทะเล เที่ยวธรรมชาติ ภาพลักษณ์ของคนที่จะฉีดกลิ่นนี้เนี่ยผมว่าให้ feel แบบนั้นครับ โดยรวมนะครับผมรู้สึกว่าน้ำหอมของ Zens 24 hours นะครับเขาทำออกมาได้ดีเลย แล้วก็ความติดทนนะครับถือว่าใช้ได้เลยเมื่อเทียบกับราคาที่เราจ่ายไปนะครับ แล้วก็กลิ่นแต่ละกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายเข้าถึงได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ไม่เวียนหัวนะสำหรับส่วนตัวของผมนะ แต่เราต้องยอมรับว่าการกระจายตัวของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้กระจายตัวฟุ้งแรงมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากจะให้มันฟุ้งเยอะๆ แบบคนอื่นรอบข้างได้กลิ่น อาจจะต้องฉีดปริมาณสเปรย์มากกว่าการใช้น้ำหอมปกติที่คุณเคยใช้ของ counter brand ครับ แต่ว่าในเรื่องของการติดทนบนผิวหรือบนผ้าเนี่ย ก็จะติดทนได้ยาวนานตามที่ผมพูดมาเลยครับ ในเรื่องของกลิ่นแบบนี้แล้วก็เรื่องของการกระจายตัวที่ไม่ได้แรงมากนี้เนี่ยมันถือได้เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเพราะผมเคยคุยกับคนที่มาขอคำแนะนำนะครับในการหาน้ำหอมที่จะฉีดไปทำงานโดยที่เป็นงานราชการนะถ้าเราฉีดแบบกลิ่นน้ำหอมที่มันเข้มๆฉุนๆฟุ้งๆมากเกินไปเนี่ยหรือเย้ายวนมากเกินไป มันอาจจะไม่เหมาะกับบริบทนั้นนะฮะเขาก็เลยต้องการมองหาน้ำหอมที่รู้สึกว่าสุภาพอาจจะไม่ได้ฟุ้งกระจายตัวแรงมาก แล้วก็รู้สึกว่าฉีดไปทำงานในโอกาสสำคัญได้ โดยที่ไม่รู้สึกว่าเหมือนน้ำหอมที่ฉีดไปเที่ยวมากเกินไป ผมก็เลยรู้สึกว่าน้ำหอมของ zens 24 hours นะครับก็เป็นน้ำหอมตัวเลือกดีตัวเลือกหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมที่สุภาพฉีดได้ทุกๆวัน โดยเฉพาะในโอกาสการไปทำงานนะฮะและราคาก็เอื้อมถึงได้เข้าถึงง่ายด้วยครับถ้าถามผมนะครับในบรรดาทั้งหมด 6 กลิ่นที่ผมลองใช้มาเนี่ยกลิ่นที่ผมชอบที่สุดก็คือ 2 กลิ่นนี้ครับ ก็คือ Black Action กับ Sky Blue นะครับ โดยเฉพาะกลิ่น Sky Blue นี้นะครับผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะชอบ ส่วนกลิ่นนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าอันนี้ผู้ชายหลาย ๆ คนก็น่าจะชอบเหมือนกัน เพราะมันค่อนข้างที่จะใช้ง่ายนะสำหรับใครที่สนใจน้ำหอมของ zens 24 hours นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์ของเขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะใน Lazada Shopee หรือว่าทางเพจ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าที่ผมรีวิวมาเนี่ยก็จะประกอบการตัดสินใจในการซื้อน้ำหอมให้กับเพื่อนๆได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับสามารถกด subscribe ช่อง Uncle Bank ผมได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาที่ผมมีวิดีโอใหม่ออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนครับ จะตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ครับ โดยเฉพาะใน Instagram เนี่ยผมจะ active ในนั้นนะครับ ใครมีคำถามอะไรหรือถ้าเกิดอยากจะให้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้ครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย